สวัสดีครับ ผมยิบจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ หลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในป่าเขา มักจะมีเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่าง ที่เราเองยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ถึงแม้ว่าอยากจะพิสูจน์มากแค่ไหน ทางเขาว่ากันว่าสตอรี่ก็แนะนำว่าอย่าท้าทายเลยจะดีกว่า เมื่อสามปีที่แล้ว กลุ่มเพื่อนๆของมิ่งขวัญ ที่ต้องไปถ่ายสารคดีในป่าที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์นกที่อยู่ในป่าในแถวจังหวัดโคราช เพื่อนๆของมิ่งขวัญประกอบไปด้วยเจมส์ไก่ มิ่งขวัญและต๊อบ เจมส์กับไก่ก็เหมือนวัยรุ่นชายทั่วไปที่รู้ตัวเองดีว่าเป็นคนอยากรู้อยากลอง แต่ในใจลึกๆก็กลัวสิ่งต่างๆที่จะตามทั้งผลดีและผลร้าย รวมถึงงานในครั้งนี้ที่เจ้าตัวทั้งสองคน ก็ไม่อยากที่จะมาร่วมงานกับมิ่งขวัญ เพราะทั้งสองนั้นเคยมีประเด็นเมื่อหลายเดือนก่อนที่เกี่ยวกับงาน ในช่วงเวลานั้นเจมส์กับไก่ก็ได้แอบไปดูดบุหรี่กันในป่า เมื่อต๊อบมาเห็นก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับมิ่งขวัญ และเธอก็ได้ไปตักเตือนเพราะกลัวว่าจะเกิดไฟป่าขึ้น แต่ทว่าทั้งสองกลับเลือกที่จะไม่พอใจเธอเพราะหาว่าไร้สาระ ในตอนนี้ทั้งสองถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากมาร่วมงานกับเธอเช่นกัน ถ้าไม่ติดว่าหัวหน้าสั่งเขาก็คงจะไม่มา ในช่วงฤดูหนาวในเดือนธันวาคม เจมส์กับไก่เป็นตากล้องถ่ายวิดีโอคอยเก็บบรรยากาศต่างๆในป่า รวมถึงความเป็นอยู่และร่องรอยต่างๆในป่าเพื่อเอาไปศึกษาต่อ ส่วนมิ่งขวัญกับต๊อบสองสาวมีหน้าที่คอยถ่ายภาพนิ่ง และติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในป่า ในเย็นวันนั้น เมื่อเดินทางมาถึงในป่าที่ลึกไปมากกว่าหกร้อยเมตรจากตัวถนน ที่ต้องเข้าไปโดยเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ขับรถมารับมาส่ง โดยมีพี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ตามเข้าไปด้วย โดยพี่คนนั้นชื่อว่าพี่เอก และพี่เอกนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานบริเวณนี้มาได้สองปีกว่าแล้ว เรียกได้ว่า หลายๆส่วนแถวนี้แกจะรู้ทางหนีที่ไล่ดี และพี่เอกเองก็ยังแนะนำวิธีเอาตัวรอดจากในป่ากับทั้งหมดอีกด้วย เมื่อเดินเท้ามาถึงจุดที่พี่เอกแนะนำให้พัก และกางเต็นท์พักผ่อนกันในคืนนี้ เจมส์กับไก่ไม่รอช้ารีบวางกระเป๋า และเดินไปทำท่าเหมือนจะถอดกางเกงออกที่ต้นไม้ใหญ่ พี่เอกเห็นแบบนั้น จึงทักเสียงดังขึ้นมาว่า เฮ้ย จะทำอะไรกันอะ เจมส์ไม่รอช้าสวนขึ้นมาทันทีเลยว่า ก็ผมปวดฉี่อะพี่จะให้ผมทำอะไรอะ เมื่อพูดจบเจมส์ก็ฉี่รดไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น โดยที่พี่เอกเองก็ห้ามไม่ทัน แต่พี่เอกยังพูดเบาๆออกมาว่า เออ จะทำอะไรก็รับผลที่จะตามมาด้วยแล้วกัน และเจมส์ก็ตอบกลับแบบยั่วโมโหไปอีกครั้ง เออพี่ เดี๋ยวเอาน้ำลดให้ไม่ต้องห่วง และเจมส์ก็เอาน้ำดื่มเทไปยังจุดที่เขาฉี่จริงๆในคืนนั้นเป็นคืนที่เงียบมากๆมันเงียบถึงขนาดที่ว่าใครพูดแม้แต่คำเดียว เสียงมันจะดังไปทั่วบริเวณแถวนั้น พี่เอกได้แนะนำว่า ถ้าจะคุยอะไรกันให้กระซิบกันเบาๆก็พอ และเดี๋ยวคืนนี้ นอนกันสามเต็นท์ โดยมีเต็นท์ของมิ่งขวัญที่นอนกับต๊อป และเจมส์ก็นอนกับไก่ ส่วนพี่เอกจะนอนคนเดียวในเปลที่ผูกติดกับต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น เมื่อทั้งหมดแยกย้ายกันไปพักผ่อน เพราะตอนเวลาประมาณตีห้า จะต้องตื่นมาเก็บของและออกไปทำงานกันต่อ ขณะที่มิ่งขวัญกำลังนอนอยู่นั้น เธอรู้สึกเหมือนมีคนเดินรอบๆที่เต็นท์ของเธอ เธอคิดว่า อาจเป็นพี่เอกมาเดินลาดตระเวนอยู่ และดูความเรียบร้อยและความปลอดภัยของทุกคน แต่ที่น่าแปลกก็คือ ทำไมมันเหมือนกับมีมือมาลูบทั่วเต็นท์ของเธอ โดยเวลานั้น ต๊อบก็เห็นอีกคน และเมื่อเปิดเต็นท์ออกไป กลับพบว่า ไม่เห็นพี่เอกอยู่แถวเต็นท์ของเธอเลย และด้วยความตกใจ เธอจึงเดินไปหาพี่เอกทันที และยิ่งน่าแปลกไปกว่านั้น เธอกลับไม่พบพี่เอกที่อยู่บนเปล เห็นเพียงกระเป๋าเป้และอาวุธประจำกายของเขาเท่านั้น และเมื่อเป็นแบบนั้น ต๊อบกับมิ่งขวัญก็ตรงดิ่งไปที่เต็นท์ของเจมส์กับไก่ทันที เมื่อเธอรูดซิปเปิดไป เธอกลับเห็นทั้งสองคน นั่งตัวสั่นกอดกันอยู่ในเต็นท์ สีหน้าของทั้งสองคนดูตกใจอย่างมาก ราวกับว่า ทั้งสองได้เจออะไรที่น่าสยดสยองมาก่อนหน้านี้ ต๊อบที่เดินมาด้วยอีกคนได้ถามกับเจมส์ว่าเกิดอะไรขึ้น เจมส์กลับพูดแต่ว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอโทษด้วยครับ นาทีนั้น มิ่งขวัญไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้า เธอได้ตบไปที่หน้าของเจมส์อย่างแรงและถามว่าเกิดอะไรขึ้น เจมส์ก็นิ่งไปพักหนึ่งก่อนที่จะบอกว่า พี่เอกแกหนีไปแล้วนะ เมื่อเขาพูดแบบนั้นออกมา ทั้งต๊อบและมิ่งขวัญก็ยิ่งงงเข้าไปอีกและถามอีกครั้งว่า เฮ้ยไหนมึงลองเล่ามาดิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะตอนที่พวกเธออยู่ในเต็นท์เธอก็ไม่ได้ยินอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไก่ได้เล่าว่า ตอนที่พวกของต๊อบและมิ่งขวัญได้เข้าไปในเต็นท์แล้ว ทั้งสองได้แอบดูดบุหรี่กันที่หลังเต็นท์ แต่จู่ๆไก่ก็ได้เห็นเงาของชายคนหนึ่ง โดยเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นพี่เอกมาเตือน และไก่ได้สวนไปทันทีว่า เฮ้ยพี่ไม่ต้องมาเตือน รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวดับให้ก็ได้ เมื่อไก่โยนบุหรี่ลงไปที่พื้น และกำลังจะเหยียบอยู่นั้น ชายคนนั้นที่ไก่เห็นได้มายืนอยู่ข้างหน้าของทั้งสองคนและพูดว่า จะดูดอีกไหม กูให้ดูดอีกตัวก็ได้นะ เมื่อไก่กับเจมเงยหน้ามาจะตอบ แต่ทว่า เห็นใบหน้าของชายคนนั้นกลับเป็นใครไม่รู้ ที่หน้าเน่าเฟะใบหน้าครึ่งหนึ่ง เละเหมือนโดนไฟไหม้ ชุดที่ดูขาดหลุดลุ่ยและไม่สวมรองเท้า ทั้งสองเห็นแบบนั้นก็พูดออกไปว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วก็รีบวิ่งเข้าไปในเต็นท์ทันที แล้วก็สวดมนต์กันผิดๆถูกๆอีกด้วย แต่ทว่าเมื่อเปิดเต็นท์ออกมาจะตะโกนให้พี่เอกช่วย เขาทั้งสองคนก็ไม่เจอพี่เอกแล้ว มิ่งขวัญก็งงมากกับสิ่งที่ทั้งสองคนเล่า ทั้งๆที่เธอสองคนนั้นก็น่าจะได้ยินอะไรบ้างแต่กลับไม่ได้ยินอะไรเลย และด้วยความกลัว ในคืนนั้น มิ่งขวัญก็ได้เล่าสิ่งที่เธอเจอให้กับเจมส์ฟังอีกด้วย ทั้งสี่คนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่นอนกันจนถึงเช้า เมื่อถึงเวลาในตอนเช้า ทั้งสี่คนที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานและบวกกับที่ไม่ได้นอนทั้งคืน ได้ตัดสินใจกันว่าจะเก็บของและเดินทางกลับทันที ขณะที่กำลังเก็บของอยู่นั้น มิ่งขวัญได้สังเกตเห็นว่าที่เปลของพี่เอกได้มีเหล้าวางอยู่ และเป็นเหล้าที่มีเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น มิ่งขวัญเองก็ไม่ได้เอะใจอะไร จึงรีบเก็บและเดินทางกลับทันที เมื่อออกมาจนถึงถนน ทั้งหมดก็ไปอาคารสำนักงานเจ้าหน้าที่ที่นั่น และได้ถามว่า พี่เอกได้หายตัวไปและอาจเกิดอันตรายอะไรกับเขา พอเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟัง แทนที่เขาจะตกใจ และระดมคนกันช่วยหา แต่กลับได้ยินเสียงหัวเราะมาแทนและบอกว่า ไอเอกอะนะ มันวิ่งออกมาจากป่าเมื่อคืน แล้วบอกว่าเจอผีหลอกเขาให้ พวกเจ้าหน้าที่ได้ถามว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง พี่เอกที่อยู่ในอาการตกใจ ก็ได้เล่าว่า เขาได้เอาเหล้าเข้าไปกินในป่า และตอนที่มันเมาอะนะ มันยังฉี่รดต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นอีกด้วย และยังไปเจอผีผู้หญิงมาหลอกมันอีก เท่านั้นแหละ มันจึงวิ่งออกมาจนลืมของทุกอย่างไว้ เมื่อพี่เจ้าหน้าที่เล่าเสร็จก็บอกอีกว่า ตอนนี้อะนะ มันไข้ขึ้นอยู่ที่โรงพยาบาล เดี๋ยวมันดีขึ้นเมื่อไหร่อ่ะ จะพามันไปขอขมา แล้วเข้าไปเก็บสัมภาระมันให้ ทั้งสี่คนที่ได้ยินแบบนั้น ก็เข็ดและจำขึ้นใจเลยว่า การลองดีหรือไม่ทำตามกฎในที่ที่เราไป จะต้องเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ